สวัสดีค่ะเจอกับมาดามลิศเหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องมาดามลิศเนี่ยค่ะแล้ววันนี้มาดามมากับเกม Cruise Royale ใครที่รอเกมนี้จัดให้นะคะ แต่ว่ามาทุน 500 นะเธอไม่ได้มาเยอะมากใครจะมาแบบเยอะแยะขนาดนั้น เธอ ฉันก็กะมาปั้นทุนเอาในเกมนี้แหละมา
Welcome aboard the Cruise Royale.
1 บาทเท่านั้น จัดไปเลย bet 1 บาทเท่านั้นค่ะ เปิดเทอร์โบด้วยนะคะ เราเป็นสายรีบอยู่แล้วนะคะ สายฟ้าว คำเตือนเหมือนเดิมเลยจ้ะแม่ น้องๆ หนูๆ ท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ หรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรเล่นตามมาดามนะ ดูมาดามเพื่อความบันเทิงเท่านั้นจ้า สวยๆไหมจ้าจังหวะนี้ แต่รู้ว่าตอนนี้ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่แกทำไมมันนิ่งจังเลยวะ
Cheers.
อือหือ
Let's go. First class. Let's go.
เฮ้ย เอาแล้ว เธอมันเริ่มไหลอยู่นะ จากเมื่อกี้ที่บอกว่าอะไรนะ น้องไม่เข้าปะ ตอนนี้น้องเข้านะเธอ โอ้โห มาจากรอบแรกยกแรกของเรา super mega ไต่ได้162 บาทมาไปต่อค่ะ ไปต่อไม่สะดุดจังหวะนี้ <laughs> เฮ้ย ได้อยู่นะได้อยู่ เฮ้ยเธอ ตัวแพงก็เริ่มมานะ ถ้าให้ได้ไหลคือมันไหลแบบ
Good luck.
เธอจ๋าวายสวยมาก
First class. Let's go. Good luck. Cheers.
เฮ้ย เอาแล้ว จังหวะนี้โบลิ่งก็มานะแม่ อยากจะกิน lobster จังเลย จะเข้าหรือเปล่า แต่จังหวะนี้เหมือน free game จะมานะเธอ มาขอลุ้น3หลุมหน่อยเหอะว่า จะล่วงไม่ล่วง free game ของเราโอ้ เฮ้ย แกฉันลุ้นมานานมากนะว่าแบบ scatter จะแตกอะ ในแบบต้นเกม ไม่แตกว่ะ นิ่งจัดเลยเธอ จะมาก็รีบมานะคะ จะขอก็รีบขอต้องรอถึงเดือนหน้า โอ้ย super mega 54 บาทเธอ bet บาทนี่มันจะยังไงวะเนี่ยเหมือนจะปังก็ไม่ปังเหมือนจะมาก็ไม่มาว่ะ เหมือนจะมาแต่มันก็ไม่เท่าไหร่ เราเปลี่ยน bet ดีไหม เหนื่อยแล้วอ่ะเหนื่อยรออ่ะแก ใส่ bet 2 บาทหน่อยละกัน มันแบบว่าไหม มัน อธิบายไม่ถูกอ่ะ มันเรื่อยๆเหนื่อยๆแปลกๆว่ะ ดูดิเล่นมาตั้งนานแล้วเนี่ย พอปั้นทุนไม่ขึ้นก็เป็นอารมณ์เหวี่ยงซะงั้น เราอย่าจ่ออยู่นานเธอถ้ามันไม่ได้คืออย่าฝืนไม่ไหวอย่าฝืนถ้าไม่ไหวจริงๆคือเปลี่ยนเกม
Exciting.
นี่คือเทคนิคเหรอ เอ้ยเห็นไหมวายเริ่มมาแล้วเธอตั้ง4ตัวโอ้โห ล้างกระดานเรียบร้อย แตกทั้งเรือทะเลสะเทือนจังหวะนี้
First class.
เอาแล้วเห็นไหม มาดามบอกแล้วไม่ไหวอย่าฝืน ปรับได้ปรับเปลี่ยนได้เปลี่ยนเปลี่ยน bet ก่อนอันดับแรกเปลี่ยน bet ไม่พอ เริ่มไม่ไหวเปลี่ยนเกมค่ะสาว <laughs> เฮ้ยเราลุ้น free game มากอะมันจะเข้าไม่เข้าวะ
Good luck.
ลุ้นมาตั้งแต่แบบต้นเกมอะจนถึงตอนเนี้ย มันยังไม่เข้าเลย โอ้โห เกาหัวแล้วนะ หลายรอบเหลือเกิน scatter เนี่ย หลายรอบมาก super mega แตกเรียบร้อยยกนี้128 บาทเฮ้ยถ้ามันได้อย่างนี้เรื่อยๆมันก็จะโอเคอยู่แต่เมื่อกี้ตอนช่วงแรกที่ bet บาทคือมันเหนื่อยมากเธอ มันเหนื่อยมากจริงๆนะ เหนื่อยจนแบบโอ้ แม่เจ้า
First class.
เอาแล้ว โอ้โห
Cheers.
โอ้ย
Class.
เรียบร้อยโหช็อตนี้โคตรล้างแผงบอกเลย เฮ้ยโหดเกินเมื่อกี้คือแบบโนหนึ่ง number one มาก โห ถ้าเป็นอย่างนี้แต่แรกค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย <laughs> เมื่อกี้แบบ ดูไม่น่าคบหาเท่าไหร่นะคะ เฮ้ยเฮ้ย131 บาท มีลุ้นปะเนี่ยแกหรือมันแบบมันมาแค่ยั่วเราวะ หวังนะเนี่ยหวังว่ามันจะเข้าอ่ะ <laughs> เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โห นิ่งเกิน super mega 131 บาทเราลุ้นน่ะเหรอโอ้เห็นปะพอมันจะเข้าคือมันเข้าแบบนี้เลยไม่ต้องแบบลุ้นใดๆอยากมาคือมาเลยแบบนี้นะสาว คนที่ใช่ไม่ต้องพยายามโอเคปะ โอ้ยพูดแล้วก็เจ็บเจ็บจี๊ดเลยไปทุกคน เฮ้ย อีก3 หมุนเฮ้ยจริงปะเนี่ย free game ไม่แตกหรอ เฮ้ยเราลุ้นฟรีมาตั้งนานแล้วพอเข้ามาแล้วเป็นงี้เหรอแก ไม่ถึงบาทปะเนี่ย โอ้เกิดเป็นมาดามริดก็เป็นอย่างนี้แล้วเนาะปวดหัวไม่ไหว โมโหว่ะ ดูมันแตกดี ปรับ bet ดีกว่าใครจะอยู่ก็อยู่ไป bet 5 บาทหน่อยดีกว่า เสี่ยวเหมือนกันนะ <laughs> เสี่ยวเหมือนน้องจะไม่เข้าอ่ะ ยังไงดี ยังไงดีจ๊ะ
Let's go.
โอ้โห แม่เจ้า เอาแล้ว โอ้โห
Exciting. Let's go.
โอ้ยโอ้ย
First class.
โอ้ยเธอ นี่แหละโอ้โห lobster กว่าจะเข้ามา เอ้ย bet 5 บาทพอมันได้ไหลมันโหดจังเลยวะ สุดปังมากแม่จังหวะนี้352 บาท โคตรโหดเอาแล้วใครจะมาต้านคะสาวใครจะมาต้านชีจังหวะนี้ ใครจะมาต้านเอา เงียบเฉย โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของมาดามลิศนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาดามกันด้วยแล้วกันนะคะกดกระดิ่งด้านล่างนี้ด้วยนะวันนี้มาดามขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันถัดไปบ๊ายบายค่ะ